การวินิจฉัยวัยทอง หากจะตรวจทางแลบก็จะเป็นการตรวจระดับฮอร์โมนเพศหญิง Vagi สูตินรีเวชจะมีอะไรน่าติดตามตามกันมานะครับ ก็เริ่มโดยความผิดปกติของประจำเดือนนั่นเองอย่างที่หมอบอกคือ perimenopause ก็คือประจำเดือนกระปิดกระปอยมามากมาน้อยมาถี่มาห่าง ร่วมกับการขาดประจำเดือนไปอย่างน้อย หนึ่ง ปี อันนี้เป็นอันที่ หนึ่ง เลย อันที่ สอง ก็คืออาการทางกายอย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับ ร้อนวูบวาบหรือ hot flashes รวมทั้งมีการสับสนของการตัดสินใจ มีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ที่หงุดหงิดอารมณ์เสียแล้วก็ความจำหากจะตรวจทางแลบก็จะเป็นการตรวจระดับฮอร์โมนเพศหญิงหรือเอสโตรเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อี ทู หรือเอสตราไดออลว่าเขามีปริมาณ drop ลงไป อีกตัวหนึ่งที่อาจจะช่วยยืนยันได้นะครับก็คือการตรวจระดับฮอร์โมนที่ชื่อว่า เอฟ เอส เอช หรือ Follicular Stimulating Hormone ในกรณีที่รังไข่ไม่ทำงานแล้วเข้าสู่วัยทองแล้ว เจ้าระดับ เอฟ เอส เอช ก็จะสูงค้างอยู่ เราใช้ลักษณะประจำเดือนที่ผิดปกติ เราใช้การเปลี่ยนแปลงทางกายร้อนวูบวาบเราใช้แลบมาร่วมประกอบในการวินิจฉัยวัยทองนะครับ
สามารถติดตามสาระดีๆ ได้หลายช่องทาง ทั้งทาง YouTube Facebook TikTok และ Instagram
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถามวาจี้สิคะ